Light of Life Presented by การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Perspective Light of Life ในสัปดาห์นี้ครับ เราพาคุณผู้ชมมาที่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะครับ ที่แห่งนี้นอกจากจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบ Clean Energy แล้ว ยังมีวิวทิวทัศน์และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มากกว่านั้นยังเป็นแห่งเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย มาติดตามกันให้ดีใน Perspective Light of Life ในตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นุ่นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เราจะไปไหนกันครับพี่นุ่นครับ
วันนี้นะคะนุ่นจะพาคุณเปิร์นะคะดำดิ่งลึก 350 เมตร ลึกลงสู่อุโมงค์โรงไฟฟ้าใต้ดิน วันนี้เราจะไปที่นครใต้พิภพกันค่ะ จะขอแนะนำให้รู้จัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับพี่แดงซึ่งเป็นหัวหน้ากองบำรุงรักษา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แดง
โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาค่ะ
สวัสดีครับพี่แดงครับ
ทำไมต้องมาอยู่ใต้ดินอย่างนี้ครับ
เป็นความต้องการความต่างศักย์ของน้ำที่อยู่ด้านบนและด้านล่างให้มากที่สุด
คือต้องการความสูงของน้ำต่างกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะส่งผลให้มีแรงดัน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
มากขึ้นเท่านั้น
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องมากเลยครับ โรงไฟฟ้าพลังน้ำ
แบบสูบกลับ
ลำ แบบสูบกลับลำตะคองชลภาวัฒนาเนี่ย location ตรงนี้เหมาะ เพราะอะไรเขาอยู่ตรงกลางระหว่างภาคกลางและก็ภาคอีสาน แล้วก็ในกรณีที่เกิดไฟฟ้าดับโรงไฟฟ้าลำตะคองเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นโรงไฟฟ้าที่รองรับการ blackout ให้ black start ไปที่ภาคกลางสตาร์ทโรงไฟฟ้าวังน้อยที่อยู่ใกล้ที่สุด
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นตัวกำลังไฟฟ้าสำรอง
ถูกต้องครับ
ที่สามารถ start generate สถานีไฟฟ้าอื่นๆขึ้นมาได้
ครับ
โอ้ เฮ้ยเรานึกว่าลึกแล้วมองตรงนี้ไปอีกลึกเลย โอ้อย่างกับในหนังเลย
ที่เราอยู่กันตัวนี้ผมจะเรียกว่าเมืองใต้พิภพยังมีเมืองลอยฟ้า
มีเมืองลอยฟ้าด้วย
มีเมืองลอยฟ้าอยู่
เราเจอใต้ดินแล้วเดี๋ยวเราไปดูบนดินที่เป็นแบบลอยฟ้าด้วยว่ามันทำงานกันยังไงขอบคุณพี่แดงมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่อ้นดนุนันท์ชัยทุมนะครับซึ่งพี่อ้นนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกฟผ.ที่ดูแลอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่วิวสวยมากๆคือมองจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับจะเห็นเส้นมิตรภาพ
วิวหมื่นล้าน
ซึ่งโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนามีจุดเด่นอย่างไรครับ
ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับก็คือการสูบน้ำจากอ่างล่างสูบขึ้นไปลงอะไรประมาณนี้นะ
ปล่อยน้ำลงไปเพื่อสร้างกระแสไฟ
ใช่ครับใช่ด้านหลังเราเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอ่างพักน้ำปัจจุบันนี้พอมีพลังงานสะอาดอีกชนิดหนึ่งขึ้นมาจุดนั้นคือทุ่งกังหันลมลำตะคอง
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ผมเห็นตลอดเวลาที่เราคุยกันจะมีชาวบ้านปั่นจักรยานอยู่
<laughs> เป็นจักรยานที่ชาวบ้านทุกครัวเรือนเป็นสมาชิก
งั้นเราไปขี่เที่ยวเล่นกันสักนิดนึงไหมครับ
ครับผมครับครับ
โรงไฟฟ้าที่นี่เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ถูกต้องครับ ถ้าเป็นเรื่องของสูบกลับเราใหญ่ที่สุดในเมืองไทย เป็น clean energy แล้วก็เป็นประเภทของรักษาความมั่นคงระบบกักเก็บพลังงาน
แล้วมีอย่างอื่นให้ไปดูไหมครับ
ที่จริงเรามีเรื่องของการยิงหนังสติ๊กปลูกป่าลอยฟ้า
คืออะไรฮะ
แล้วตรง ไม่เคยเห็นใช่ไหมสมัยเป็นเด็ก เดี๋ยวจะพาไปกันครับ เชิญครับ
ไปเลยพี่อ้น สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆ โอ้สุดสุดสุด
การปลูกป่าแบบวิถีชีวิตชาวบ้านไงใช้หนังสติ๊กยิงลูกมะค่า
เหมือนนกกินผลพวกนี้ <laughs> แล้วก็ไปถ่าย วิถีพลังงานสะอาดที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศของเราที่ได้มาจากการสูบน้ำจากเขื่อนขึ้นมากักเก็บไว้ข้างบน
ครับ ครับ
ปล่อยไหลลงไปสู่เขื่อนเหมือนเดิม เพื่อให้เกิดพลังงานจลน์เปลี่ยนเป็นพลังงานกลและพลังงานกลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง
ครับ
พลังงานทดแทนแบบนี้ครับ <laughs> ทำให้เราสามารถลดการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็โดยเฉลี่ยประมาณ 2.6 แสนตันต่อปีครับ
โห 2.6 แสนตัน
ใช่ครับใช่ครับ
คือเยอะมากนะ
ครับครับ
Perspective Light of Life ในตอนถัดไปเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อ้นเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมครับยินดีครับผมขอบคุณเช่นกันครับผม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 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ และสำหรับแฟนรายการ Perspective เรามีของรางวัลรอให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Perspective Light of Life ลุ้นรับหนังสือ EGAT Travel Guide ฟรีจำนวน 12 รางวัล ติดตามได้ที่ Facebook Perspective TV ครับ